เอาละมาฟัง case study กันเลย ทหารเรือมาแล้ว
อา มาแล้ว
โยมพ่อมีอาชีพเป็นทหารเรือ ท่านเป็นคนใจดีใจบุญ มักจะไปทำบุญที่วัดทุกวันพระ และงานบุญในที่ต่างๆพูดจาเสียงดังขยันเข้มแข็งและอดทน ตรงต่อเวลา ก่อนที่โยมพ่อจะเข้ามาสร้างบารมีกับหมู่คณะ ท่าน มีลักษณะ วัดก็เข้า เหล้าก็กิน บุหรี่ก็สูบ โยมพ่อสูบบุหรี่จนนิ้วที่คีบบุหรี่นะออกสีเหลือง
อือฮึ
ในช่วงหลังๆสูบแล้วก็ไอ
ครับ
ไอแล้วก็อาเจียนตามออกมา นี่เป็นอานิสงส์ของการสูบบุหรี่
ครับ
จนท่านบอกว่าสูบแล้วไอแล้วก็อ๊อกอ๊อก
ครับ
จะสูบไปทำไม เมื่อได้คิดก็คิดได้เลยโยนไฟแช็กทิ้งลงทะเลไป
ครับ
แต่ไม่ได้ไปซื้อมาใหม่นะ
ครับ
หักดิบตัดใจได้ตอนอายุประมาณ50 ปี
โอ้โฮ
ส่วนเรื่องการดื่มสุรานั้นดื่มอยู่เป็นประจำหลังเลิกงาน เรียกว่า ลงเรือก็เมาทะเล
ครับ
ขึ้นฝั่งก็เมาสุรา
เออ
แต่พอถึงช่วงเข้าพรรษาตลอดระยะ3 เดือน โยมพ่อจะสามารถหยุดดื่มได้
เออ
แต่พอออกพรรษาก็ดื่มต่อเหมือนเดิม
อืม
คืออยู่จำพรรษา
ครับ
เพราะนั้นใครขาย สุราเมลัยเนี่ย วายวอดในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยโหดหนักกว่าเขาไปอีก
ครับ
ขายปกติก็โหดแล้ว คือพยายามจะดึงไม่ให้คนรักษาศีลห้าอย่างเงี้ย ให้เขาหายนะอย่างนั้นโหดเหี้ยม เนี่ยในพรรษาเนี่ยมันเป็นช่วงที่เราก็ต้องให้โอกาสเพื่อนมนุษย์ ว่างเว้นในการดื่มบ้าง แต่พอออกพรรษาก็ดื่มต่อเหมือนเดิม ที่จริงถ้าเลิกก็เลิกนอกพรรษารู้สึกจะดีกว่านะมันช่วงมันยาวกว่านะ
ครับ
จนกระทั่งเกษียณอายุราชการยิ่งดื่มมากขึ้น ถึงขนาดในบางครั้งกลับบ้านไม่ถูกก็มี และหลายครั้งที่ขับมอเตอร์ไซค์ล้มเพราะความเมา นี่ก็เป็นอานิสงส์ ของสุรา แต่ก็มาสามารถเลิกได้เด็ดขาดเมื่อกับผมบวชและชวนเข้าวัดปฏิบัติธรรมณวัดพระธรรมกาย
สาธุ
ถ้าทุกวัด ที่จริงทุกวัดจะทำได้ดีกว่านี้อีก เรียกว่าถ้าใครบวชก็เอาเลิกกันหมดทั้งหมู่บ้านเลย วัดพระธรรมกายในใครมาบวชเลิกได้ทีละคน แต่ถ้าวัดอื่นเนี่ยถ้าใครมาบวชต้องเลิกหมดหมู่บ้าน อย่างนี้ถึงจะถูกหลักวิชาเนี่ย โยมพ่อเริ่มเข้ามาสร้างบุญบารมีอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปลายปี 2537 อายุ 64 ปี มาวัดทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนและทุกงานบุญใหญ่ สั่งสมบุญทุกๆบุญยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างเต็มกำลัง ได้มาอยู่ธุดงค์กลั่นแผ่นดินปี 38 2538 และธุดงค์อื่นๆอยู่เป็นประจำ ปฏิบัติธรรมที่สวนบัวและสวนมนาวัดหลายครั้ง แล้วก็ทำหน้าที่ผู้นำบุญร่วมกับหมู่คณะ โดยเฉพาะช่วงที่วัดกำลังมีข่าวดังจะมาวัดเกือบทุกอาทิตย์ โอ้เงี้ยรักกันจริงๆ โยมพ่อเคยเข้ารับการผ่าตัดต้อกระจกทั้งสองข้าง ข้างหนึ่งผ่าแล้วใช้การได้ดี แต่ข้างหนึ่งผ่าแล้วน้ำตาขุ่น ไม่สามารถเปลี่ยนได้ ทำให้โยมพ่อมองเห็นเพียงข้างเดียวมาเป็นเวลา10 ปี
โอ้
แต่ก็สามารถทำงานได้ตามปกติ และยังขับรถยนต์จากระยองมาวัดด้วยตัวเองอีกด้วย
โอ้
โยมพ่อทำหน้าที่แบบเอาชีวิตเป็นเดิมพันรักบุญรักวัดรักหมู่คณะ ทุกบุญไม่ว่าจะเป็นที่ไหน ที่นั่นต้องมีโยมพ่อ ทุกวันอาทิตย์ต้องมาวัดทำอย่างนี้เป็นปกติ เห็นไหม
สา ธุ
เอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยแหละรักบุญรักวัดรักหมู่คณะทุกบุญ นี่คือโยมพ่อ ของ พุทธบุตรท่านนี้ เมื่อปี 2545 อายุได้ 72 ปี โยมพ่อก็ได้ขับรถไปทำหน้าที่กับโยมแม่ อย่าลืมนะท่านเหลือลูกในตาข้างเดียว เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกพุ่งชนท้าย รถของโยมพ่อเสียหลักพุ่งลงคูข้างถนน รถยับยู่ยี่ไปทั้งคัน แต่ โยมพ่อกับโยมแม่ไม่เป็นอะไร
โอ้
คือคล้ายๆกับว่าอะไรล่ะ ยอมให้รถยับยู่ยี่บ้าง
ครับ
เดี๋ยวจะหาว่าอะไรชนกันทั้งทีไม่ให้อะไรยับเลย เอาก็รถไป สำรวจร่างกายก็ปกติ แต่หลังเกิดเหตุ1 เดือน โยมพ่อเกิดอาการเดินไม่ได้ แขนไม่มีแรงไปทั้งตัว ชาไปครึ่งซีก หมอตรวจพบว่าเลือดคั่งในสมองกดทับเส้นประสาท ต้องรีบเจาะเอาเลือดออก จะได้กลับมาพักที่บ้านได้2 อาทิตย์ อาการก็เหมือนเดิม ต้องเจาะสมองอีกเป็นครั้งที่2 และอาการก็เป็นปกติ ทำหน้าที่ต่อได้ หลังจากเจาะสมองร่างกายของโยมพ่อก็ไม่สมบูรณ์เหมือนเดิม 100% แต่ก็ยังรักการมาวัด
โอ้
และทำหน้าที่เหมือนเดิม
สาธุ
ขับรถเลยวัดไปบ้าง
<laughs> ครับ
อย่าลืมว่าสมองท่านเป็นอย่างนั้นนะ ดวงตาอีก หลงทางบ้าง
อ๋อ
บอกว่าเหนื่อยบ้าง
ครับ
หลายครั้งรู้สึกไม่สบาย แต่ก็สมัครใจไปทำหน้าที่ ฟังให้ดีนะ ใครที่ไม่เคยชวนคนทำบุญ หรือทำหน้าที่ ทั้งๆที่ยังแข็งแรงกว่าท่านเนี่ย ท่านดวงตาเหลือข้างเดียว สมอง
ไม่เต็มร้อย
ไม่สมบูรณ์ ขับรถมาทำหน้าที่ โยมพ่อบอกว่า ถ้าพัก จะรู้สึกไม่สบายมากกว่าเดิม
เออ
การทำงานคือการพักผ่อน
ครับ
ใจของโยมพ่อจะจดจ่ออยู่กับบุญอย่างนี้ตลอด ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ เช่น ดูนะ การไปติดจานดาวธรรมตามบ้านตามวัด
เออ
ท่านทำได้ทุกอย่าง ในสภาพร่างกายเช่นนั้น เช่น ปีนขึ้นที่สูงสูงก็ทำได้
เออ
คนอื่นทำได้ โยมพ่อก็ทำได้ทุกอย่างเช่นกัน จนบางครั้งหมู่คณะก็ลืมไปว่าท่านอายุ 74 แล้ว แล้วก็ไม่สบาย แม่สาธุ สาธุ สาธุ เห็นไหม นี่ แม้เราจะเหลือแค่ครึ่งตัวก็ตาม เราก็ยังสามารถ สร้างบารมีได้ ขอให้เหลือหัวไว้ เอ้ไม่ใช่74นี่อายุไม่มีปัญหาสุขภาพไม่มีปัญหา ในวันเสาร์ก่อนอาทิตย์ต้นเดือนที่4กรกฎาคม2547โยมพ่อรู้สึกเจ็บหน้าอกมาก ลูกๆก็บอกให้ไปหาหมอ ท่านก็ไม่ไป เพราะ ใจจดจ่ออยู่กับบุญที่จะไปบูชาข้าวพระในวันรุ่งขึ้น
ครับ
แสดงว่าท่านเห็นอานิสงส์ของการบูชาข้าวพระนี่มากทีเดียว
ครับ
พอวันอาทิตย์ต้นเดือน ท่าน ก็พาตัวเอง ไปเอาบุญต่างๆอย่างค่อยๆไป
ครับ
ขนาดสุขภาพเหมือนกันนะ สมกับหัวใจ ยอดนักสร้างบารมีจริง และได้ไปถวายปัจจัย 3,000 วัดด้วย
ครับ
วันนั้นกลับไปถึงบ้านประมาณเที่ยงคืนก็อาบน้ำเข้านอน
ครับ
พอประมาณตีสอง โยมพ่อก็ได้เรียกให้ลูกเอาน้ำอุ่นมาให้
ครับ
แล้วก็เริ่มมีอาการทุรนทุรายมากขึ้น ลูกๆจึงได้นำไปส่งโรงพยาบาล ท่านได้เสียชีวิตประมาณตีห้าของเช้าวันจันทร์ที่5 กรกฎาคม 47อย่าลืมว่าอาทิตย์ต้นเดือนที่4
ครับ
กรกฎาคมท่านยังมา
ครับ
พอวันรุ่งขึ้น
เดินทาง
เดินทาง รวมอายุขัยได้74 ปี อายุการสร้างบารมีครบ10 ปีพอดี
สาธุ
โอ้โหดีจังเลย เพราะฉะนั้นใครที่ยังแข็งแรงดีๆนี่
ครับ
ให้ศึกษาไว้ โยมกงเป็นลูกคนจีนเกิดในประเทศไทย ตอนเด็กทวดได้พาไปเป็นเด็กวัดที่วัดใกล้บ้าน มีโอกาสได้บวชเรียนศึกษาพระธรรมวินัย เรียนรู้ตำรายารักษาโรค และมนต์คาถาจากหลวงปู่เจ้าวาด หลังจากลาสิกขาก็ได้ทำหน้าที่มัคคทายกวัดอยู่หลายสิบปี
อ๋อ
เป็นผู้นำในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในงานต่างๆเป็นที่เคารพรักของชาวบ้านมาก มีฐานะมั่นคง เป็นคนใจดีมีเมตตา และก็เป็นที่พึ่งทางการเงินของชาวบ้านด้วย แม้บางรายจะไม่ได้คืนก็ไม่ได้ว่าอะไร โยมกงเป็นผู้นำในการสร้างบุญสร้างวัด สร้างถาวรวัตถุหลายๆอย่าง และยังได้สร้างพระธรรมกายประจำตัวถึง5 องค์ ท่านมีสุขภาพแข็งแรงมาตลอด แต่ตอนท้ายชีวิตประมาณ5 ปี เดินไม่ไหว2 ปีสุดท้าย ไม่สามารถเดินได้จึงเกิดแผลกดทับ ต้องตัดเนื้อตายเป็นระยะระยะ ไม่นานท่านก็เสียชีวิตในเดือนมิถุนายน ปี 2547 ด้วยอายุขัย 93 ปี
โอ้
โยมปู่มีอาชีพทำนา มีลูก12 คน ฐานะยากจน มักออกหาปลามาทำอาหารเกือบจะทุกวัน สูบยาเส้นอยู่เป็นประจำ ปู่นั้นไม่ชอบไปวัดทำบุญ จนย่าพูดบ่นกับลูกว่า ชวนไปวัดก็ไม่ไป ท่านเสียชีวิตด้วยโรคชราเมื่อปี 2538 รวมอายุได้ 92 ปี โยมย่าพื้นฐานเป็นคนใจบุญ ชอบไปวัดทำบุญเป็นประจำ แต่ก็มีฆ่าสัตว์ทำอาหารบ้าง เสียชีวิตเมื่อปี 2536 ด้วยโรคชรา อายุ 86 ปี คำถาม ทำไมโยมพ่อจึงได้เข้ามาสร้างบารมีเมื่อตอนอายุมากแล้ว ก็ท่านมาตอนอายุมาก กรรมอะไรที่ทำให้โยมพ่อต้องเป็นต้อกระจก จนต้องเข้ารับการผ่าตัด และมองไม่เห็นหนึ่งข้าง กรรมอะไรที่ทำให้โยมพ่อต้องได้รับอุบัติเหตุถูกรถชน จนต้องเข้ารับการผ่าตัดสมองในภายหลัง แต่ก็หายป่วยได้เร็ว กรรมอะไรที่ทำให้โยมพ่อต้องมาเสียชีวิต ด้วยการเจ็บแน่นหน้าอกเหนื่อยหอบ หายใจไม่ค่อยจะออก ก่อนที่กายละเอียดจะออกจากร่าง โยมมีความรู้สึกอย่างไร ใจท่านผ่องใสนึกถึงบุญได้หรือไม่ เพราะทีมแพทย์ได้ทำการปั๊มหัวใจช่วยจนวาระสุดท้ายของชีวิต
อ๋อ
ตลอดชีวิตที่ผ่านมาก่อนที่โยมพ่อจะมาสร้างบารมีกับหมู่คณะ ท่านสั่งสมทั้งบุญและบาปควบคู่กันไป จวบจน10 ปีสุดท้าย ของชีวิต ได้สั่งสมบุญอย่างเต็มกำลังกับหมู่คณะ และทำหน้าที่ผู้นำบุญจนตลอดชีวิต รวมทั้งการขยายจานดาวธรรม ด้วยผลบุญนี้ จะส่งผลให้ท่านไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ อย่างที่ท่านตั้งใจไว้หรือไม่ครับ ถ้าไปไปด้วยวิธีการใด และได้มาเวียนประทักษิณหรือไม่ครับ โยมกงทำไมถึงต้องมานอนป่วยอยู่ถึง5 ปี ก่อนจะเสียชีวิตตอนนี้ได้นอนป่วยอยู่5 ปี ตอนนี้ท่านอยู่ที่ใด ผลบุญที่สั่งสมไว้ดีแล้วส่งผลอย่างไรบ้าง โยมปู่และโยมย่าตายแล้วไปอยู่ที่ไหน ผลแห่งบุญและบาปที่ทำไว้ตอนยังมีชีวิตอยู่ จะส่งผลอย่างไรในปรโลกครับ ข้อ 9 ก่อนจะมาบวชลูกมีอาชีพทางการแพทย์ เป็นพยาบาลทหารเรือ และมาบวชแล้วก็ยังได้มาทำหน้าที่ทางการแพทย์ต่ออีกด้วย ลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรครับ นี่ก็เป็น เรื่อง ย่อๆของเคสสตี้ คำถามนะจ๊ะ เอามาเรามาหลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันนะจ๊ะฟังเป็นนิยายกันนะเพลินๆนิยายนิทาน ฟังสนุกสนุกอย่าไปคิดอะไรมาก แล้วอย่าถือสาครูไม่ใหญ่นะ พอตอนครูไม่ใหญ่ทำดีๆก็ มารุมกันด่า แหมกว่าจะเอาคนมาบวชอุบาสิกาแก้วดิแสนคนเนี่ย ถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าในวันแม่เนี่ย แม่แก้วเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะ โอ้อมิตภะ ไม่เป็นไร เรา ลุยต่อไป ปัญหามีแล้วก็แก้กันไปบุญก็สร้าง งานแล้วก็ทำกันไป ธรรมะแล้วก็นั่งเอาว่างกันไปพร้อมๆกัน เหมือนตาดูหูฟังจมูก ก็หายใจไป ปากก็เคี้ยวนู่นเคี้ยวนี่กันไป ทำไปพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นอย่าถือสาครูไม่ใหญ่อาจารย์เพราะตอนนี้ก็เฒ่าแล้วชราแล้วอายุ60เศษแล้ว บางครั้งก็พูดจา เพ้อเจ้อฟุ้งซ่านไปเรื่อย เอาเรามาฟังกัน
ครับ
ฟังนิทาน เคสสตี้ ที่จริงลองไปฝันกันบ้างดูนะ
ฝันแล้วครับ
ที่โยมพ่อเป็นต้อกระจกต้องเข้ารับการผ่าตัด และมองไม่เห็นข้างหนึ่งก็เพราะ กรรมในอดีต ท่านมีนิสัยนักเลง ได้ไปชกต่อยผู้ที่พูดจาผิดหู ไปชกเข้าตรงเบ้าตาของเขาแตกช้ำจนใช้การไม่ได้
เออ
เห็นไหมทำกรรมใดไว้ก็ต้องได้รับผลของกรรมนั้น ที่มามีศรัทธาเข้าวัดตอนบั้นปลายชีวิตเพราะ บุญเก่าที่เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะ มาตามส่งผล จึงได้มาสร้างบุญร่วมกันอีกจ้า ที่ท่านต้องประสบอุบัติเหตุจนต้องเข้ารับการผ่าตัดสมอง แต่หายป่วยได้เร็วก็เพราะ กรรมในอดีตในชาติเดียวกัน ที่มีนิสัยนักเลงนั่นแหละจ้ะ ได้ดื่มสุรา และเกิดการทะเลาะวิวาทกันเห็นไหมอานิสงส์การดื่มสุรา แล้วก็ได้ชกต่อยกัน ได้ยกไหสุราทุ่มใส่หัวคู่ต่อสู้ จนบาดเจ็บสลบไปเลย แต่มีบุญปัจจุบันช่วยตัดรอน ให้วิบากเบาบางลงจึงทำให้หายป่วยเร็วจ้า
โอ้
ก่อนตายท่านก็เจ็บป่วยด้วยอาการเจ็บแน่นหน้าอกเหนื่อยหอบและหายใจไม่ออกเพราะ กรรมในอดีตก็ได้เกิดในสังคมเกษตรกรรมได้ใช้แรงงานสัตว์จนมันเหนื่อยหอบ กับกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหาร มารวมกันในจังหวะที่หมดอายุไขพอดีจ้ะ
อ๋อ ครับ
ท่านตายแบบหลับแล้วตื่นขึ้นมา แล้วก็รู้สึกลอยขึ้นไปในอากาศ ทะลุหลังคา
เออ
มองเห็นร่างตัวเองที่ตายอยู่ข้างล่าง
ครับ
แล้วก็เห็นบริวารมารอเต็มไปหมดพร้อมด้วยเทวรถมารับ
ครับ
และบริวารก็อัญเชิญขึ้นเทวรถ เมื่อขึ้นแล้วก็เปลี่ยนร่างกายเป็นเทวบุตรสุดหล่อ
เออ
ก็รู้ว่าตัวเอง รู้ตัวเองตลอดเลยว่าตอนนี้ตายแล้ว
อ๋อ
แต่ก็ไม่ได้เวียนประทักษิณรอบร่างกายของตัว
ครับ
ถึงอย่างนั้นก็มาทำตามหลักวิชา
อ๋อ
ได้มาเวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์ แล้วก็วืดไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตเสบียงทันทีจ้า
สา
ด้วยบุญทุกบุญที่ทำกับหมู่คณะอย่างเต็มกำลัง ตลอดระยะเวลา10 ปีสุดท้ายของชีวิต โยมกงต้องมานอนป่วยอยู่5 ปีก่อนเสียชีวิตเพราะเศษกรรมในอดีต ตอนเกิดในสังคมเกษตรกรรมได้เลี้ยงสัตว์ไว้ขาย ก่อนขายก็มัดขาเป็ดไก่หมู แล้วส่งไปขาย แต่ก็ไม่ได้ฆ่าเองจ้ะ ตายแล้วแบบหลับแล้วตื่นขึ้น กลางวิมานทองของชั้นดาวดึงส์เฟส 2จ้า ด้วยบุญที่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ทั้งด้วยการทำเองและก็ชวนคนอื่นทำ ในทุกบุญเช่นสร้างวัดวาอารามเป็นต้นจ้า โยมปู่ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวา ในหมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่ง มีวิมานหลังเล็กๆซอมซ่อ อาหารการกินก็ไม่ค่อยจะดีนัก เพราะนานๆก็ทำบุญทีหนึ่ง บุญได้ส่งผลก่อนบาปฆ่าสัตว์ทำอาหาร บุญส่งผลก่อน
ครับ
ให้ลูกรีบทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านเยอะๆนะจ๊ะ เพราะว่าบุญที่ท่านทำมันนิดเดียว ไม่งั้นเดี๋ยวบาปที่ฆ่าสัตว์ทำอาหารจะได้ช่อง
ครับ
โยมย่าตายแล้วก็ไปเป็นเทพธิดาในวิมานทองของชั้นดาวดึงส์เฟส 2เพราะบุญที่ทำทานอย่างสม่ำเสมอในพระพุทธศาสนาจ้า ตัวลูกเองก่อนบวชก็ทำงานเป็นพยาบาลทหารเรือ มาบวชแล้วก็ยังมาทำหน้าที่การแพทย์ ช่วยดูแลผู้เจ็บป่วยอีกก็เพราะ ความคุ้นเคยข้ามชาติมา เรื่องก็มีอยู่ว่า ลูกเนี่ย ได้เป็นทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวช ได้เป็นทหารฝ่ายเสนารักษ์ ดูแลทหารที่เจ็บป่วย ต่อมาก็ตามพระราชาออกบวชจนตลอดชีวิต ได้เป็นกำลังสำคัญทางเผยแผ่พระพุทธศาสนา และดูแลสุขภาพของหมู่คณะ ในชาตินั้นได้ปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงพระธรรมกายใสสว่างมาก ดังนั้นชาตินี้ก็ต้องนั่งธรรมะให้ได้ดีกว่าชาติที่ผ่านมา จะได้ศึกษาวิชาธรรมกาย ตายแล้วก็จะได้ไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษด้วยกันจ้า
สาธุ
ชาติที่แล้วทำได้ชาตินี้ทำไม่ได้ก็ให้มันรู้ไป
ครับ
ตายซะเถอะ ถ้าทำไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูภาพกัน ที่โยมพ่อเป็นต้อกระจกเพราะกรรมในอดีตชาติ ถ้ามีนิสัยนักเลงไปชกต่อยผู้ที่พูดจาผิดหู โดยไปชกเบ้าตาเขาแตกช้ำจนใช้การไม่ได้ที่ต้องผ่าตัดสมองแต่หายป่วยเร็ว เพราะกรรมในชาติเดียวกับที่มีนิสัยนักเลง ได้ดื่มสุราแล้วทะเลาะวิวาทกัน ชกต่อยกัน ได้ยกไหสุราทุ่มใส่หัวคู่ต่อสู้จนบาดเจ็บสลบไปเลย เป็นไงอานิสงส์การดื่มสุรา
ไม่ดีเลย
แต่มีบุญปัจจุบันช่วยตัดรอนให้วิบากเบาบาง ทำให้หายป่วยเร็ว ก่อนตายท่านเจ็บป่วยด้วยอาการเจ็บแน่นหน้าอก เหนื่อยหอบแล้วก็หายใจไม่ออก เพราะกรรมในอดีตเกิดในสังคมเกษตรกรรม ได้ใช้แรงงานสัตว์จนมันเหนื่อยหอบ กับกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหาร มารวมกันในจังหวะที่หมดอายุขัยพอดี ท่านตายแบบหลับแล้วก็ตื่นขึ้น แล้วลอยขึ้นไปในอากาศทะลุหลังคา มองเห็นร่างตัวเองที่ตายอยู่ข้างล่าง เห็นบริวารมารอเต็มไปหมดพร้อมด้วยเทวรถมารับ และบริวารก็อัญเชิญขึ้นเทวรถ รถเทวดา ราชรถรถพระราชา เมื่อขึ้นเทวรถแล้วก็เปลี่ยนร่างกายเป็นเทวบุตรสุดหล่อ รู้ตัวเองตลอดว่าตายแล้วมาทำตามหลักวิชา ได้มาเวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์ และก็เว้ยไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตเสบียงทันที ด้วยบุญทุกบุญที่ทำกับหมู่คณะ ตลอดระยะเวลา10 ปีสุดท้ายของชีวิต โยมกงต้องมานอนป่วยอยู่5 ปีก่อนเสียชีวิต เพราะเศษกรรมในอดีตชาติเกิดในสังคมเกษตรกรรม ได้เลี้ยงสัตว์ไว้ขาย ก่อนขายก็มัดขาเป็ดไก่หมูแล้วส่งไปขาย แต่ก็ไม่ได้ฆ่าเอง ตายแบบหลับแล้วตื่นขึ้นกลางวิมานทองของชั้นดาวดึงส์เฟส2ด้วยบุญที่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ทั้งทำเองแล้วก็ชวนคนอื่นทำในทุกบุญ เช่นการสร้างวัดวาอารามเป็นต้น โยมปู่ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวา ในหมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่ง มีวิมานหลังเล็กๆซอมซ่อ มีบ้านอะอาหารการกินก็ไม่ดีนักเพราะนานๆทำบุญทีหนึ่ง แต่บุญได้ส่งผลก่อนบาปฆ่าสัตว์ทำอาหาร ให้ลูกรีบอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านเยอะๆก่อนบาปฆ่าสัตว์ทำอาหารจะ ช่วงชิง โยมย่าตายแล้วก็ไปเป็นเทพธิดา มีวิมานทองของชั้นดาวดึงส์เฟส2เพราะบุญที่ทำทานอย่างสม่ำเสมอในพระพุทธศาสนา ตัวลูกเองนะก่อนบวชก็ทำงานเป็นพยาบาลทหารเรือ มาบวชแล้วก็ยังมาทำหน้าที่การแพทย์อีก เพราะความคุ้นเคยข้ามชาติ คือ ในอดีตชาติลูกได้เป็นทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวช ได้เป็นทหารฝ่ายเสนารักษ์ดูแลทหารที่เจ็บป่วย ต่อมาตามพระราชาออกบวชจนตลอดชีวิต ได้เป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระศาสนาและดูแลสุขภาพของหมู่คณะ ในชาตินั้นได้ปฏิบัติธรรมและได้เข้าถึงพระธรรมกายใสสว่างมาก ดังนั้นในชาตินี้ต้องนั่งธรรมะให้ได้ดีกว่าชาติที่แล้ว นี่ก็เป็น case study สั้นๆสำหรับคืนนี้จ้า